สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้มาพบกับครูอาคณิตศาสตร์ในวันที่ 10 นะคะ กันยายนนะ 10 กันยายนเราจะเรียนรู้เรื่องแผนภูมิรูปภาพต่อนะคะ การอ่านแผนภูมิรูปภาพอย่างง่าย มาลุยกันเลยนะคะ วันนี้เป็นแผนภูมิแสดงอะไรนะคะ วันนี้เป็นแผนภูมิแสดง จำนวนนักเรียนนะคะจำนวนนักเรียน จำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมการละเล่นไทยในงานปีใหม่ เมื่อวานเป็นการกินขนมจีบในงานปีใหม่ แต่อันนี้เป็นการละเล่นไทยในงานปีใหม่นะคะจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมการละเล่นไทยในงานปีใหม่ ในงานปีใหม่มีการละเล่นไทยอะไรบ้าง 1. มีงูกินหางนะคะ งูกินหางเล่นกันกี่คนนักเรียนนับ 1 2 3 4 เขาแทนจำนวน 1 หน้าเท่ากับ 1 เด็ก 1 คนนะคะ แสดงว่ามีเด็กทั้งหมด 4 คนที่เล่นงูกินหาง ต่อไปเล่นม้าก้านกล้วย ม้าก้านกล้วยนะคะ ต้นกล้วยเนี่ยตั้งแต่ใบยันรากเลยสามารถใช้ประโยชน์ได้นะ ใบเราออกไปทำขนมแล้วนะคะ ไปห่อขนม ก้านยังเอามาให้เด็กๆสามารถเล่นได้ด้วยนะคะ ก็มีทั้งหมดกี่คน 1 2 3ม้าก้านกล้วยเล่นกัน 3 คน ต่อไปมอนซ่อนผ้า มอนซ่อนผ้านี่จะมีเพลงด้วยนักเรียน มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังนะคะ ก็จะนั่งเล่นเป็นวงนักเรียนก็จะมีผ้าอยู่ก้อนหนึ่งนะคะ คนเริ่มต้น นะก็จะเป็นคนเดินรอบรอบนะคะ แล้วก็จะแอบเอาวางไว้หลังเพื่อนนะ เพื่อนก็จะร้องเพลงไปนะ ต้องคอยสังเกตนะคะว่าเฮ้ยเพื่อนเขาเอาแอบเอาผ้ามาไว้ที่เราหรือเปล่านะ แล้วก็ต้องวิ่งตามเพื่อนให้ทัน ถ้าวิ่งไม่ทันก็จะได้เป็นคนต่อไป นับมอนซ่อนผ้ามี 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด 7 คนนะคะ 7 คน เขียนได้เลยนักเรียน ไม่ต้องกลัวเลอะเทอะเรียนคณิตศาสตร์ครูไม่ว่านะคะ เราต้องมีการเขียนการทดนะคะ บางทีเราจำในสมองไม่ได้เราต้องเขียนออกมานะ ถ่ายทอดออกมา ต่อไปลีลีข้าวสารนะ ลีลีข้าวสารก็จะมีคนเล่น 1 2 3 4 5 6 เล่นทั้งหมด 6 คนนะคะ มีนักเรียนเล่นลีลีข้าวสาร 6 คน ลีลีข้าวสารเนี่ยก็จะมีคนเป็นด่านหน้า 2 คนชูมือขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีแถวกลางต่อคล้ายๆกับงูกินหาง แต่งูกินหางเนี่ยไม่ต่อกันจะอยู่เผชิญหน้ากันใช่ไหม นะ แล้วก็ควบเอาคนข้างหลังไว้นะคะ มีบทเพลงเล่นอยู่ ทีนี้ครูมาเขียนย่อไว้ข้างๆ ดูจำนวนช่วยครูดูจำนวนนักเรียน งูกินหางมี4คนนะคะม้าก้านกล้วยมี3มอนซ่อนผ้ามี7นะคะ แล้วก็ลีลีข้าวสาร6ทีนี้เราก็จะเลื่อนไปของเธอไม่เลื่อนไม่เป็นไรนะคะนักเรียนก็ดูจากข้างบนก็ได้แต่ของครูเลื่อนลงมานิดนึงนะคะฉะนั้นครูขอเขียนตรงนี้นะคะเขียนย่อเนาะงูนะงูมาจากงูกินหางกี่คนนะ งูกินหาง4คนใช่ไหมคะม้าก้านกล้วยม้าก้านกล้วยครูเขียนย่อนะม้าก้านกล้วยมี กี่คน3คนนะคะมีมอนซ่อนผ้า7นะมอน7คนแล้วก็ลีลีข้าวสารนะคะลีลีข้าวสารอีก6ทีนี้มาดูโจทย์ถามว่าข้อที่1มีนักเรียนเล่นรีรีข้าวสารกี่คนนักเรียนเขาถามคนตอบเป็นจำนวนตัวเลขถ้าเขาถามชื่อก็ต้องตอบชื่อถ้ามีคนมีผลอยู่เนี่ยนักเรียนต้องตอบเป็นตัวเลขนะคะแต่ถ้าว่างๆอย่างนี้ไม่มีหน่วยอะไรเลยเนี่ยแสดงว่าต้องตอบเป็นชื่อนะ ถ้ามีคนมีผลมีหน่วยมีแท่งมีอันแสดงว่าตัวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นตัวเลข แต่ถ้าเป็นแบบว่าเปล่าๆอย่างนี้เลยแสดงว่าต้องเป็นชื่อ เวลาตอบอย่างนี้นะ กี่คนอ่ะนะคะนักเรียนดูเลยกี่คนลีลีข้าวสารไปนับมาแล้วเอามาใส่อันนี้ง่ายครูจะไม่บอก นะไปนับที่ลีลีข้าวสาร ดูตรงนี้ก็เห็นแล้วว่ากี่คน ต่อไปมีนักเรียนเล่นม้าก้านกล้วย น้อยกว่าเล่นมอนซ่อนผ้ากี่คนนะคะมีนักเรียนเล่นม้าก้านกล้วยนี่ม้าก้านกล้วยกับมอนซ่อนผ้านะคะ กี่คนนักเรียนสามารถทำแบบครูฟ้าก็ได้นะคะทำครูฟ้าที่มาต่อหรือนักเรียนไม่ทำแบบครูฟ้านักเรียนดูเลยม้าก้านกล้วยกับอะไรนะ ม้าก้านกล้วยกับมอนซ่อนผ้านักเรียนดูเลยนักเรียน นี่เลยนะคะเอาเส้นตีเลยนะถ้าเป็นตรงนี้ปุ๊บ มันจะเท่ากันใช่ไหมคะนักเรียน คำตอบของเราจะอยู่ตรงไหน คำตอบของเราอยู่ตรงนี้อุ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงลูก คำตอบของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะนี่เลย มากกว่าหรือว่าน้อยกว่ากันเท่าไหร่นี่อยู่ตรงนี้นะคะ มอนซ่อนผ้ามากกว่าม้าก้านกล้วย4ใช่ไหม1 2 3 4หรือม้าก้านกล้วยน้อยกว่ามอนซ่อนผ้าเท่าไหร่ก็1 2 3 4ไม่ว่าจะมากจะน้อยกว่ากันเท่าไหร่ก็4นักเรียนก็เอา4มาตอบตรงนี้นะคะ4ต่อไปเขาบอกว่ามีนักเรียนที่เล่นมอนซ่อนผ้ามีนักเรียนที่เล่นมอนซ่อนผ้าเท่ากับนักเรียนที่เล่นจุดจุดจุดรวมกับนะคะรวมกับนี่คือบวก นักเรียนที่เล่น แสดงว่าตรงนี้ต้องตอบชื่อการละเล่นนักเรียนแต่ไปดูก่อนมอนซ่อนผ้ามอนซ่อนผ้าของเราเนี่ย7คน7คนนะคะเราจะเล่นอะไรกันล่ะยกเว้นมอนซ่อนผ้าไม่ต้องมาคิดนะนักเรียนเล่นอะไร2อันแล้วรวมกันได้7มาดู เล่นงูกินหาง กับ ม้าไหม มันจะได้กี่กรณีนะคะ หรือเล่นงูกินหางกับลีลีข้าวสาร หรือเล่นม้า เล่นม้ากับลีลีข้าวสาร ดูซิว่าอันไหนรวมกันแล้วได้7งู4นะคะ บวกม้า3งู4บวกลีลีข้าวสาร6ม้า3บวกลีลีข้าวสาร6นักเรียนดูสิคะว่าผลบวกคู่ไหนเนี่ยนะคะ ได้เท่ากับ7บ้าง เห็นหรือยัง อันนี้ได้10อันนี้ได้9อันนี้ได้7ให้ได้7เท่ากับมอนซ่อนผ้าละ แสดงว่านักเรียน ที่เล่นอะไรกับการละเล่นอะไรที่ รวมกันแล้วได้มอนซ่อนผ้าก็คืองูกินหางใช่ไหมคะนักเรียน งูกินหาง กับอะไรนะหมาก้านกล้วย แบบนี้นะคะนักเรียน โอเคเลยนะ นักเรียนต้องค่อยๆคิดทีละคู่นะคะ แล้วคู่ไหนบวกกันได้เท่ากับมอนซ่อนผ้า เราก็เลือกคู่นั้นมานะ อุ๊ย กล้วยกูไม่มีวอแหวน โอเค หน้าต่อไป รูปร่างนะคะ รูปร่างลักษณะคล้ายกับ เขาเรียกว่าตัวแทนนะ ตัวแทน 1 หน้าเท่ากับ 1 คนนะคะ เป็น แผนภูมิที่แสดงจำนวนนักเรียนที่ต่อเป็นรูปสัตว์ต่างๆ จิ๊กซอว์นักเรียน จิ๊กซอว์ จำนวนนักเรียนที่ต่อเป็นรูปต่างๆ มีรูปอะไรบ้างนะคะ มีด้วยกัน 5 อย่าง มีหุ่นยนต์ รถยนต์ บ้าน ดอกไม้ แล้วก็สัตว์ หุ่นยนต์ต่อกี่คนนักเรียน ต่อ 2 คนนะคะ ต่อ 2 คน รถยนต์ก็ 2 คน บ้าน 4 คนนะคะ ดอกไม้ ดอกไม้เยอะหน่อย ดอกไม้ 8 คน แล้วสัตว์ 1 คนนะคะ นักเรียนดูไว้นะ เดี๋ยวเราจะไปเขียนตัวย่อข้างล่าง หุ่นยนต์ 2 รถยนต์ 2 บ้าน 4 ดอกไม้ 8 สัตว์ 1 นะคะ ทีนี้มาดู ครูขอเขียนตรงนี้ได้ไหม เลื่อนเอาดีกว่าเนาะ เขาถามว่าคนที่ต่อดอกไม้กี่คน นักเรียนไปดูเลยว่าต่อดอกไม้มีกี่คน นักเรียนไปนับมา เอาตัวเลขมาใส่นะคะ สังเกตถ้าเขามีคน คนอย่างเงี้ย ต่อเป็นตัวเลข แต่ถ้าเขาไม่มีเขาปล่อยว่างๆ แบบนี้นะคะ แบบนี้ อันเนี้ยต่อเป็นชื่อนะ อันนี้ต่อเป็นชื่อ ครูเขียนมาร์กไว้ให้ ต่อเป็นชื่อนะ อันนี้ก็เป็นชื่อ ส่วนถ้ามีคน คน คน คนเนี่ย อันนี้ตอบเป็นจำนวนตัวเลขนะคะ ทีนี้เขาถามต่อมีนักเรียนต่อเป็นรูปจุดๆๆน้อยที่สุดนี่ไปดูซิ ต่อเป็นรูปอะไรน้อยที่สุดเห็นหรือยังนี่คำตอบอยู่ตรงนี้น้อยที่สุดเพราะว่าต่อแค่1คนเท่านั้นนักเรียนก็เอาอะไรนะรูปอะไรนะคะนักเรียนรูป สัตว์ใช่ไหมน้อยที่สุดนะคะ มีนักเรียนต่อเป็นรูปสัตว์น้อยกว่าเป็นรูปบ้านกี่คนต่อเป็นรูปสัตว์น้อยกว่าเป็นรูปบ้านกี่คนนะคะเราก็ไปดูเลยวาดรูปก็ได้นักเรียนนะต่อเป็นรูปสัตว์อันนี้คือสัตว์นะคะครูวาดตรงนี้เนาะ ต่อเป็นรูปสัตว์กี่คนคะ1คนต่อเป็นรูปบ้านนะคะกี่คนนะ1 2 3 4ใช่ไหมคะเวลาเปรียบเทียบกันนะ เวลาเปรียบเทียบ โอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึง เวลาเปรียบเทียบกันนะคะ เราจะดูตรงนี้ใช่ไหมเราจะดูผลลัพธ์ตรงนี้ สัตว์น้อยกว่าบ้าน3คนหรือบ้านมากกว่าสัตว์ทั้งหมด3คนนะคะนี่คือนักเรียนก็เอามาใส่ตรงนี้นะจำนวนกี่คนก็คือคำตอบนั่นเองนะ ต่อไปข้อที่ 2.4 ถามว่ามีนักเรียนต่อรูปหุ่นยนต์ รูปรถยนต์รูปบ้านรวมกันนะรวมกันก็คือเครื่องหมายบวก รวมกันแล้วเท่ากับจำนวนนักเรียนที่ต่อเป็นรูปอะไรทีนี้เราดูก่อนว่าหุ่นยนต์มีเท่าไหร่นะ2รถยนต์มี2บ้านมี4เนี่ยรวมกันนะคะรวมกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนบวกก่อน บวก2บวก4นะทั้งหมดเท่ากับ8 นักเรียนไปดูซิว่ามีใครต่ออะไรแล้วได้8ไหมนี่ ตรงนี้8พอดีเป๊ะเลยนะ แสดงว่า3อันรวมกันเท่ากับนักเรียนที่ต่อเป็นรูปอะไรคะเมื่อกี้ เห็นชัดไหมเห็นชัดไหมนี่ต่อเป็นรูปนี่นี่นะคะนักเรียนก็เอาคำว่าดอกไม้มาใส่ตรงนี้นะดอกไม้ครูไม่เขียนให้ดูแล้วนะคะ เว้นไว้ให้นักเรียนเขียนเองบ้างนะดอกไม้ ทีนี้เขาบอกว่ามีนักเรียนที่ต่อเป็นรูปดอกไม้ต่อเป็นรูปดอกไม้สวยงามแล้วไม่พอใจ รื้อตัวต่อออกนะรื้อออกเลยแล้วเอาไปต่อเป็นรูปสัตว์3คน รื้อรูปดอกไม้แล้วเอาไปต่อเป็นรูปสัตว์3คน เขาบอกว่าแผนภูมิอันใหม่เนี่ยดอกไม้จะได้กี่คนแล้วรูปสัตว์จะได้กี่คนเราไปดูแผนภูมิใหม่กัน มีนักเรียนต่อเป็นรูปดอกไม้8แต่ว่าไม่พอใจไม่สวยอยากเปลี่ยนนะก็เลยรื้อออกนะคะรื้อออกไปเลย รื้อไปทั้งหมด3อันนะคะรื้อไปทั้งหมด3อัน แล้วเอาไป ต่อเป็นอะไรรื้อนะคะ ครูกดไม่ดีแล้วแป๊บนึงนะ รื้อออก รื้อออกไปนะคะรื้อออกไป แป๊บนึงนะครูขอเปลี่ยนสีแป๊บนึง รื้อออกไปโอเค รื้อออก รื้อออกไป ไม่เอาละรูปดอกไม้อยากจะทำเป็นรูปอื่นแล้วเอาไปทำเป็นรูปอะไรคะ แล้วเอาไปทำเป็นรูป ดอกไม้นักเรียนเอาไปทำเป็นรูปดอกไม้3อันใช่ไหม3เอาไปทำเป็นรูปดอกไม้ ไม่ใช่เอาไปทำเป็นรูปสัตว์จากดอกไม้ที่รื้อ3อันเมื่อกี้เอามาทำเป็นรูปสัตว์นี่คือแผนภูมิใหม่ฉะนั้นแผนภูมิใหม่เนี่ย มันจะได้เท่าไหร่แล้วนักเรียน แผนภูมิใหม่ จะไม่ได้เท่าเดิมแล้วใช่ไหมคะ แต่จะได้เท่าไหร่ อุ้ย ช่วยครูคิดหน่อยติ๊กตอกติ๊กตอกนะ จะได้เท่าไหร่เอ่ย จะได้เท่าไหร่แผนภูมิอันใหม่นะคะแผนภูมิอันใหม่จะได้เท่าไหร่เอ่ย ทีนี้เราก็มาเขียนแผนภูมิอันใหม่ แผนภูมิอันใหม่เราก็จะนับ1 2 3 4 5ดอกไม้ก็จะได้5แล้วสัตว์จาก1ก็1 2 3 4ก็จะกลายเป็น4นะคะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเอา5กับ4เนี่ยนะคะเป็นรูปดอกไม้5คนแล้วเป็นรูปสัตว์4คนมาใส่ตรงนี้นะคะต่อไปหน้าต่อไป อันนี้เป็นขนมที่กินกันบ้างนะมีของคาวมีการละเล่นไปแล้วก็จะเป็นขนมหวานปิดท้ายละนะคะเด็กๆจะได้กินขนมอะไรบ้างแน่นอนมางานปีใหม่ไทยๆฉะนั้น ขนมก็ต้องมีขนมไทยๆนะคะเขาบอกว่า ตารางเนี่ยเป็นตารางแสดงจำนวนขนมชนิดต่างๆที่เหลือย้ำว่าที่เหลืออยู่ในถาดนักเรียน ที่เหลืออยู่ในถาดนะคะ วุ้นกะทินะวุ้นกะทิเหลือเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7เหลือ7ถั่วกวนนะคะถั่วกวนเหลือ3ตะโก้เหลือเท่าไหร่1 2 3 4 5เหลือ5สามเหลี่ยม1อันแสดงจำนวน1ชิ้นนะคะ นักเรียนของที่เหลือมากๆนี่แสดงว่าอร่อยไหม ฮะนักเรียน สมมตินักเรียนไปนะคะนักเรียนไปเจอหรือว่านักเรียนที่บ้านนักเรียนค้าขาย ถ้านักเรียนขายของหลายๆอย่างอะแล้วถ้ามันเหลือเยอะๆแสดงว่าคนชอบกินอันนั้นไหม นะคะ เปรียบเอาง่ายๆเลยนะนักเรียนมีเฟรนช์ฟรายอยู่เงี้ยกับไก่ทอดอยู่ไก่ทอดเหลือ10ชิ้นเฟรนช์ฟรายเหลือ2ชิ้นแสดงว่าเด็กๆชอบกินอะไรมากกว่ากัน ชอบกินเฟรนช์ฟรายนั่นเองนะคะเพราะเฟรนช์ฟรายเหลือน้อยไงอีกนิดเดียวก็จะหมดถาดละเหมือนกันแนวคิดเหมือนกันถ้าเหลือมากแสดงว่าไม่ค่อยชอบกินไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะแต่เด็กอาจจะไม่ชอบเพราะคนเรามีความชอบไม่เหมือนกันนักเรียนนะคะของอร่อยของคนนึงอาจจะบอกว่าไม่อร่อยสำหรับคนนึงแล้วแต่ความชอบนะเหมือนกับความสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะฉะนั้นเราจะไม่บูลลี่เรื่องความสวยใครเนาะเพราะว่าความสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มาต่อของที่เหลือน้อยแสดงว่าชอบกินนะเด็กๆชอบกินนะจนเหลือในถาดน้อยแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าเหลือเยอะๆแสดงว่าเด็กๆไม่ค่อยชอบกินอาจจะไปกินอย่างอื่นอิ่มแล้วก็ได้นะทีนี้มาดูนะคะจำไว้นะว่าวุ้นกะทิเหลือ7ถั่วกวนเหลือ3แล้วก็ตะโก้เหลือ5ทีนี้เขามาถามละ 3.1 เขาบอกว่า ขนมจุดจุดจุดเหลือมากที่สุดอันนี้ตอบชื่อนักเรียนขนมอะไรเหลือมากที่สุดตอบเป็นชื่อมานะคะต่อไปขนมจุดจุดจุดเหลือน้อยที่สุดนะ ก็ตอบเป็นชื่อมานะคะครูบอกใบ้ให้นะเผื่อ นักเรียนจะเขียนจำนวนมาไม่ใช่นะคะ การจะตอบเป็นจำนวนน่ะนักเรียนต้องดูข้างหลังอย่างมีคำว่าชิ้นชิ้นเนี่ยต้องตอบเป็นตัวเลขละนะคะอันนี้ต้องเป็นตัวเลข แต่ถ้าไม่มีอะไรมาเนี่ยเขาตั้งใจให้นักเรียนตอบเป็นชื่อนะคะต่อไปเขาถามว่าขนมตะโก้เหลือมากกว่าถั่วกวนอยู่กี่ชิ้นนะคะขนมตะโก้เหลือมากกว่าขนมถั่วกวนอยู่กี่ชิ้นนักเรียนก็ไปดูขนมตะโก้กับถั่วกวน อยู่กี่ชิ้นนักเรียน อยู่กี่ชิ้นคะเหมือนเดิมเหมือนที่ครูฟ้าสอน ปั๊บขีดเส้นลงไปนะ โอเค แล้วก็ดูเขาขนมถั่วกวนกับตะโก้ใช่ไหมคำตอบที่แตกต่างกันอยู่ตรงนี้เท่าไหร่คะนักเรียน2นั่นเองนะคะ2ฉะนั้นนี่ พูดง่ายๆตะโก้เมื่อกี้มีเท่าไหร่นะตะโก้มี5ใช่ไหมคะตะโก้มี5หรือนักเรียนจะตั้งแบบนี้ก็ได้5ถั่วกวนมี3นะคะนักเรียนก็เอามาเปรียบเทียบกัน5แน่นอน3ใช่ไหมได้เท่ากับเท่าไหร่ก็ได้เท่ากับ2แน่เหมือนกันเลยนะคะนี่ก็2นี่ก็2นะแล้วก็เอา2มาใส่ตรงนี้นะคะเวลาเปรียบเทียบกันนะ ต่อไปขนมถั่วกวนเหลือน้อยกว่าขนมวุ้นกะทิอยู่เท่าไหร่นะคะ ถั่วกวน กับวุ้นกะทิ เหลือน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่วิธีการคิดแบบนี้เลยนักเรียนถั่วกวนมีเท่าไหร่นะเมื่อกี้ถั่วกวนมี3วุ้นกะทิมีเท่าไหร่ วุ้นกะทิมี7นะคะวุ้นกะทิมี7วุ้นกะทิมี7เวลาเราหาเราก็เปรียบเทียบกันก็ได้7ลบ3เท่ากับเท่าไหร่นักเรียน7ลบ3เท่ากับ4หรือถ้านักเรียนอยากวาดรูปนะคะนักเรียนก็หาพื้นที่ว่างก่อนเดี๋ยวครูหาพื้นที่ว่างแป๊บหนึ่งเอาข้างล่างแล้วกันเนาะ วุ้นกะทินะคะวุ้นครูเขียนวุ้นอย่างเดียววุ้นนะ วุ้นมี1 2 3 4 5 6 7ต่อไปเป็นถั่วกวนนะถั่วนะคะถั่วกวนมีเท่าไหร่นะ3 1 2 3นะคะแล้วเราก็เปรียบเทียบกันตรงนี้คำตอบของเราจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งได้เท่ากับ4เหมือนกันเลยนะเราก็เอา4มาใส่ตรงนี้นะคะ ได้2วิธีนะครูทำให้นักเรียนดู2วิธีเลยจะวาดรูปเราก็ได้คำตอบหรือเราจะเอามาเปรียบเทียบก็ได้คำตอบซึ่งมันเท่ากันนะคะต่อไปทีนี้เหมือนเมื่อกี้ที่ครูเกริ่นนำก็คือ ขนมที่เหลือในถาดน้อยที่สุดก็คือขนมที่นักเรียนชอบมากใช่ไหมคะ นักเรียนชอบกินขนมจุดๆๆมากที่สุดแสดงว่านักเรียนชอบอะไรมากที่สุดที่มันเหลือน้อยนักเรียน ถั่วกวนนั่นเองนะคะเพราะถั่วกวนเหลือน้อยนะนักเรียนก็เขียนถั่วกวนลงไปนะคะถั่วกวนนะเหลืออยู่ในถาดแค่3อันเองนะคะเพราะอะไรเพราะนี่เขียนยาวหน่อยลูกมันเป็นเหตุผลเพราะอะไรเพราะขนมนะคะขนม เหลือน้อยที่สุดเหลือ น้อย ที่สุดนะ ในถาด ต้องมีในถาดด้วยนะคะเหลือน้อยที่สุดในถาดต่อไปและขนม และชอบกินขนมจุดจุดจุดน้อยที่สุด ชอบกินขนมอะไรน้อยที่สุดอะที่มันเหลืออยู่ในถาดเยอะๆนั่นเลยนักเรียนก็คือวุ้นนั่นเองนะคะวุ้นกะทินะคะวุ้นกะทิเพราะว่าเหลือมากที่สุดในถาดเพราะอะไรล่ะเพราะ มีจำนวนนะคะเราก็เขียนเหมือนข้างบนเลยมีนะคะจำนวน ขนม เหลือ มาก ที่สุด ในถาดนะคะ นักเรียนก็เขียนเลยแบบนี้ ลงไปเสร็จแล้วนักเรียนนะคะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องรอยขีดนะคะเราจะไม่วาดเป็นรูปแล้วเราจะใช้รอยขีดแทนโอเคนะจะประหยัดพื้นที่ด้วยแต่ว่านักเรียนต้องเข้าใจว่า1ลูกแทน1ขีดนั่นเองโอเคสวัสดีค่ะ